สวัสดีครับ เจอข้าวตัวใหม่อีกแล้วนะ นี่ก็ผมมาแล้วนะครับ ข้าวผัดปลาสลิดโหระพา อืม อ่า ตัวเก่าจะเป็นใบกะเพรา อันนี้เป็นใบโหระพานะฮะ อ่า เหมือนไม่ค่อยแตกต่าง เดี๋ยวเรามาดูกัน แตกต่างแค่กลิ่นหรือเปล่า โอ้โห เนื้อปลาชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับ ดูดิ เต็มเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ อืม ก็หอมมันอ่อน ปลาทอด แล้วก็ อ่า ใบโหระพานะครับ โอ้ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อปลาเขาก่อน เนื้อปลาสลิด เห็นไหม ค่อนข้างใหญ่ ต้องคลุกเคล้าสักหน่อยนะครับ โอ้โห <laughs> จะติดแข็งๆหน่อยนะ อ่า ขอคลุกเคล้าหน่อยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองเนื้อปลาก่อนเลย อืม ข้าวผัดเนี่ย อารมณ์เหมือนข้าวผัดขี้เมา แต่รสอ่อนกว่า เนื้อปลาก็ ก็หอม เหมือนทอดด้วยถ่านอ่ะ อารมณ์เป็นอย่างนั้น นะครับ แล้วก็เหมือนจะกรอบไหมก็ไม่เชิงนะครับ เนื้อปลาติดเค็มๆนะครับ ข้าวมันคือขี้เมานะฮะ ผัดขี้เมาเลยนะครับ แต่เนื้อปลาให้เยอะ ข้าวให้เยอะนะครับ อืม อืม พริก ก็กินได้ครับ แต่ข้าวเหมือนเวฟมาค่อนข้างจะ นั่นหน่อย จะแข็งๆหน่อย อืม ในเรื่องของรสชาติเนี่ย ก็พอกินได้นะครับ ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ แต่พวก texture พวกอะไรมันไม่ค่อยเท่าไหร่ สำหรับผมก็เฉยๆแล้วกัน เนื้อปลาชิ้นใหญ่ๆ เนื้อปลามีความเค็ม จากกระผัดแล้วก็โอเค หอมโหระพาไหม หอมนะครับ โหระพาให้มาเต็มเลย อือหือ อืม มันแบบรสชาติเขามันจะไม่ได้โตเหมือนแบบข้าวผัดหอยลาย โอ้โห อันนั้นนี่มาเต็มทั้งกลิ่นทั้งรส นะฮะ ถือว่า สุดจริงๆเมนูนั้น ตียากครับเมนูนั้นน่ะ มีก้างด้วยระวังนะครับ กินเนื้อปลาระวังก้างด้วยนะครับ ไป ใหญ่ๆ อืม อืม ข้าวได้เยอะ ยอมรับข้าวได้เยอะ กินได้เต็มปากเต็มคำดี นี่ นะครับ ก็สามารถไปลองกันได้นะครับ ทุกสาขา ข้าวผัดปลาสลิดโหระพานะครับ ไป คำใหญ่จริงๆ เอาให้หมด อืม